อ่านอะไรนะอุตส่าห์อ่านเม้นโยมศรีครูสุดาบ้างอ่านเม้นโยมอะไรนะเมย่าบ้างอะไรบ้างก็คงจะดีใจแล้วนะฮะคงจะไม่สาบแล้วคืออย่าสาบสปอนเซอร์เลยแต่เขาไม่ได้ให้อะไรเรานะแต่สงสารเขา
อืม ใช่ ใช่
เพราะเขาก็โดนเจ้านายฉอดมาเหมือนกัน
ใช่แล้วคนไทยก็สนับสนุนกันเถอะสนับสนุนกันไปซื้อไปหากัน
สงสารเขา สงสารเขาคือ ใครจะมาอะไรก็
อืม
ถือว่าดี
ใช่
นะก็ฝากขอบคุณทุกคนเลยนะฮะขอบคุณพระอาจารย์เมื่อวานตอนเราจบเราสวดมนต์ดีมากแต่วันนี้เราจะสวดอะไรดีฮะ
อ้าว มีคนชมเลยนะนี่
ครับดีมาก
พี่โตพี่อินทัศน์แต่พี่พีเอสเอ่ยเลย
ครับครับ
บอกเคยดูของท่านวันบางทีไม่ให้พรไม่อะไรนั่นเนี่ยจบไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
จบไปเลย
โอ้ยไม่ได้ดิยังไงพระเนี่ยจะสนุกสนานจะพระลูกพระหลาน
เอา ก็มาไลฟ์สดไม่ได้มาสวดศพสภาพ
ให้พรไม่ได้เกี่ยวกับสวดสิเจริญพุทธมนต์ไม่ได้ให้พรเฉยๆ
<laughs> อ๋อพอ อ๋อเจริญพุทธมนต์ โอเคฮะงั้นก็
ให้พร โยมจะรู้สึกดีนะคนแก่คนเฒ่าหรือไม่รู้เลยเขาจะได้ฝึกลูกฝึกหลานเหมือนที่พระวันบอกว่าเนี่ยน้องคนหนึ่งที่ไม่มีศาสนาแต่เอ้าเริ่มมาทำบุญกับพ่อกับแม่แต่จริงนั่นอ่ะ
โอ้เนี่ยผมนี่มาก
เขามีโดยพฤตินัยถึงเขาจะบอกว่า no religion เนี่ย
ฮะ
แต่เขาก็มี religion อยู่นั่นแหละที่เคยไปพูดใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ก็อนุโมทนาสาธุทุกท่านตกลงอยากให้เรามา <coughs> ทุกศุกร์ไหมหรือจะแถมเสาร์ด้วยแต่เราควรเห็นใจเพจอื่นบ้าง
มีคนบอกว่า
ว่า
ได้ยินผอสอเตรียมลาห้องข้างนอกเตรียมนอนแล้ว
ก็อำนวยอวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เจริญพร
ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดเป็นกลอนหน่อยดีกว่า
ทุกคนอ่ะฮะ
ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดผ่านให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย
ครับ โอ้สาธุครับ
ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีงามทุกท่านทุกคนเทินเจริญธรรมยถาให้ผีสัพพีให้คนช่วงพระยถาต้องอุทิศให้ผู้วายชนกรวดน้ำสัพพีอธิษฐานให้ตัวเองรุ่งโรจน์รุ่งเรืองบางคนก็มีคำถามเอ๊ะทำไมพระยถาต้องกรวดน้ำเพราะต้องกรวดกาแฟคนตายจะนอนตายตามไม่หลับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม <laughs> อันนี้มุกผมจะเล่น
พี่ก็เล่นไอ้
โอเคมีคนถามพระทำไมต้องกรวดน้ำบอกว่าโยมถ้าโยมกรวดกาแฟญาติโยมที่ตายไปมันจะไม่รับ
พี่ขอเล่นบ้าง
โอเคนั่นก็คือกรวดน้ำคือถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อย่ากรวดกาแฟ
ใช่แต่ในขณะที่ยถาจนสัพพีเนี่ยดาวก็ยังมาอีกเรื่อย
พอจบครับอาจารย์ดึกนะครับ
ๆยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพเพติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา
ปิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวัน
ภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิว
โยสุขีทีคายุโกภวะอภิวานธนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏ
ทนสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโร วัฏทันติอายุวโนสุขัง
ติอายุวันโนสุขัง
ภะลัง
ภะลังเชิญพรนะอ่ะโอเค